วิธีเพิ่มอีเมลหลักลงในบัญชี VK ด้วยโทรศัพท์มือถือทั้งระบบ iOS และ Android เพื่อเอาไว้ใช้คืนค่าการเข้าถึงบัญชีเผื่อวันข้างหน้าโทรศัพท์พังเบอร์โทรใช้ไม่ได้ ดังนั้นอีเมลจึงจำเป็นต้องมีไว้เป็นคำตอบสุดท้ายเพื่อเอาไว้กู้บัญชีคืน ขั้นตอนแรกให้เปิดแอป VK ในโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วกดที่รูปโปรไฟล์ด้านบนซ้ายมือ กดที่จุดไข่ปลา 3 จุดด้านบนขวา แล้วกดเลือกที่ Edit Profile แล้วกดเลือกที่ Security กดเลือกที่ Main Email Address มาถึงตรงนี้ให้ใส่บัญชีอีเมลหรือบัญชี Gmail ของเราลงไปครับ เสร็จแล้วกด Save มาถึงหน้านี้จะมีรหัสยืนยันจากการแจ้งเตือนที่ส่งมายังโทรศัพท์ของเรา ให้เพื่อนๆกดปุ่ม Home ออกมา แล้วปัดหน้าจอลงมาด้านล่างเพื่อดูข้อความจาก VK ที่ส่งมา เมื่อเจอแล้วให้กดเปิดข้อความขึ้นมา ให้จดเอารหัส OTP ที่เป็นตัวเลข 6 หลัก เมื่อจดเสร็จแล้วกด Close แล้วนำตัวเลขทั้ง 6 หลักที่จดไว้มากรอกลงในช่องสี่เหลี่ยม ถ้าใส่ตัวเลขถูกต้องระบบจะแสดงชื่ออีเมลที่รอการยืนยันมาให้โดยอัตโนมัติ เมื่อมาถึงหน้านี้ให้เพื่อนๆกดปุ่ม Home ออกมาครับ แล้วเปิดแอปอีเมลในโทรศัพท์ของเราขึ้นมา ตรงนี้ถ้าใครมีอีเมลหลายบัญชีก็ให้กดที่รูปโปรไฟล์ที่ด้านบนขวา แล้วกดเลือกบัญชีอีเมลที่เราได้ลงทะเบียนไว้ในแอป VK แล้วกดเปิดอีเมลใหม่ขึ้นมา ให้หาหัวข้ออีเมลที่เขียนว่า vk.com เชื่อมต่อที่อยู่อีเมล ให้เพื่อนๆกดเปิดขึ้นมาครับ เสร็จแล้วให้กดที่ลิงก์เพื่อยืนยันที่อยู่อีเมลของเพื่อนๆ ถ้าของใครมีหน้า 404 not found เด้งขึ้นมา ให้กดปุ่ม Home ออกมาก่อน แล้วเปิดแอปอีเมลในโทรศัพท์ขึ้นมาอีกครั้งครับ ให้เพื่อนๆกดที่ลิงก์เพื่อยืนยันที่อยู่อีเมลอีกครั้ง ถ้าเชื่อมต่อได้จะมีข้อความเด้งขึ้นมาว่าบัญชีอีเมลได้เชื่อมต่อกับเพจของคุณได้สำเร็จแล้ว เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นขั้นตอนการเพิ่มอีเมลลงในบัญชี VK แล้วครับ ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชม ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับช่อง ไอที ฟรีสไตล์ ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ